Key House Republican นะครับ Unveil Crypto นะครับ อย่างที่ผมเคยรายงานไปตอนผมอยู่สิงคโปร์นะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้บิลมาแล้วนะครับ แล้วก็บิลตัวนี้บิลของคริปโตอันนี้ที่นำเสนอโดยฝั่งของ Republican เนี่ย จะเป็นประตูครับ เปิดออกสู่การพูดคุยกันระหว่างฝั่ง Republican กับ Democrat นะครับ ว่าเฮ้ยเขาต้องคุยกันละนะครับ เพื่อที่จะมองว่าตกลงเนี่ยคริปโตเป็น Security หรือ Commodities แน่เพิ่งจะมีเวลาได้คุยกันนะ ผมตื่นเต้นนะ ถ้าคุยกันจบนะช่วยบอกผมด้วยว่าเป็นอะไรนะฮะอืมคำถามนี้ผมถาม Exchange ในสิงคโปร์นะ โอ้โห ถามคำถามเดียวนะฮะ ไอ้คนตอบตอบมาบอกว่า you อยากคุยกับ I นานๆก็ไม่บอก <laughs> คือคือมันนานมากอะ คือแค่ถามว่าตกลงในความคิด you เนี่ย you ว่ามันเป็น security commodities นะตอบมาคำเดียวเลย โถ you อยากคุยกับ I นานๆก็ไม่บอกนะฮะ คือมันตอบนานจริงๆนะคำถามเนี้ยนะฮะ ก็ถามยาว แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดค่อนข้างใกล้เคียงกัน ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ ที่ผมคิดนะ ผมก็มองว่ามันไม่ใช่ทั้งคู่ แต่มันมันเป็นส่วนผสมตรงกลางที่รัฐบาลจะต้องหาจุดให้เจอให้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะมีการพูดคุยกันนะ President Biden sign the bill แล้วนะฮะ Bitcoin ค่า difficult นะครับ difficulty Bitcoin นะครับ ก็พุ่งสูงขึ้นเป็น record high ในช่วงนี้นะครับ ก็มีการพูดถึง vision ต่างๆนะของน้อง Cardano นะฮะ ว่าจะไปยังไงก็มี adoption ที่ค่อนข้างโอเคแหละนะสำหรับ Cardano ที่พยายามจะผลักดันให้ไปในทิศทางที่ไม่ใช่ Product ทางด้านการเงินซะทีเดียวนะ มี Product อื่นด้วยนะครับก็เอาใจช่วยน้อง เอ ดี เอ แล้วกันนะครับ ล่าสุด เอ ดี เอ ก็มีการปล่อยตัวไอ้ Lace Wallet นะฮะ เป็นตัวใหม่ที่จะเอามาแข่ง แล้วพูดง่ายคือเอามาแทนที่ MetaMask นั่นเองนะ เป็น Native Wallet เลยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าอยากจะใช้เอ่อ Cardano เนี่ยก็นี่อะไรใช้เลยนะครับ ใช้ไอ้ Lace Wallet เนี่ยก็มาแทน MetaMask ได้เลยนะครับน่าสนใจนะครับ เพราะว่าไม่ว่าตลาดเป็นยังไงเนี่ย Cardano และทีมเนี่ยก็ยังโดนเดินหน้าทำอะไรๆไปเรื่อยๆนะฮะ ก็รอดูแล้วกันวันหนึ่งดูซิว่าจะมีผลบ้างไหมนะครับ